สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม War Thunder นะครับในครั้งนี้ผมก็จะพามาชมรถจากกิจกรรม อ่า World War นะครับของปี สองพันสิบแปด นะครับผมก็เป็นกิจกรรม Chronicle of World War สอง ปี สองพันสิบแปด นะครับนั่นก็คือรถ Lorraine หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Mle จุดห้าสิบ นะครับรถคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์พอสมควรนะครับโดยเฉพาะปืน ปืนของเขานะครับเป็นปืนขนาดใหญ่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรกันเลยนะครับเป็นปืนฮาวิเซอร์นะครับผมและที่สำคัญ นี่ฮะกระสุนนะครับเป็นกระสุน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับมี ที เอ็น ที หกจุดแปดหก กิโลกรัมเกือบ เจ็ด กิโลกรัมเลยนะครับใน Rating สี่จุดสาม นี่คือบอกได้เลยว่าละลายนะครับ ที เอ็น ที เกือบ เจ็ด กิโลนะครับ และความสามารถในการเจาะเกราะก็อยู่ที่ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับทุกระยะทุกองศาเลย และอีกอย่างก็คือมีปืนนะครับผมเป็นปืนต่อต้านอากาศยานขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับบนป้อมตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถยิงไว้ใช้ยิงพวกอาอากาศยานนะครับพวกเครื่องบินหรือเป็นพวกแบบรถเกราะบางๆนะครับอย่างเช่นพูม่าอะไรพวกนี้นะครับความสามารถของเขาก็สามารถเจาะเกราะได้อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับเจาะเกราะสูงสุด มันก็จะมีกระสุน เอช อี แล้วก็ เอ พี ไอ นะฮะปะปนกันในหนึ่งชุด ตัวรถนะครับถูก nerf เครื่องยนต์ลงมาพอสมควรนะฮะก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือบอกได้เลยว่าวิ่งค่อนข้างเร็วนะครับ วิ่งเร็วยิงแรง แต่ตอนนี้ก็ เครื่องยนต์ถูกปรับลงมาแบบค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับผมวิ่งช้ากว่าเมื่อก่อนเยอะเลย แล้วก็ เมื่อก่อนมันมันถ้าผมจะไม่ผิดมันไม่มีมุมกดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยัดมุมกดมาให้ลบห้านะครับ ก็สามารถเล่นบนเนินอะไรได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็แลกมาด้วยกับเครื่องยนต์ที่ช้าลงนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาไปชม gameplay กันหน่อยละกันนะครับ จะไปแจกขนมปังขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรกันนะครับ เรียบร้อย ที่สามสิบสี่ แหลกสลายลงไปกับตา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็ยิงไม่โดน สโมกเหรอ โอเค เคลื่อนที่ครับ ไฟไฟบุกไปแล้ว เดี๋ยวให้ โอ้ ชาฟี่ ตรงนี้มี เค วี เรียบร้อย เค วี วัน เอส มันมาเนียนยิงด้านข้างชาฟี่ มีเครื่องบินมาสองลำ เดี๋ยวเก็บลำด้านหลังก่อน ไอหนึ่งแปดห้า โอ้อีกลำก็มา เป็นเครื่องบินฝั่งตรงข้ามมีสามลำนะครับ โอเค จ่าเอ มาจีก้นแล้วจ้ะ จุด B โดนยึดนะครับ กิดเข้าฮิต โอเคเรียบร้อย สองลำแล้วก็ด้านท้ายตรงนู้นอีกหนึ่ง บี ที ดี เนี่ยพังไป ด้านท้ายกำลังมา ยักษ์เก้าเหมือนกัน อันนั้นยักษ์เก้าต้นตำรับส่วนเรายักษ์เก้าฝรั่งเศส โอเคแฟบ อ่ะเรียบร้อยเพื่อนเรายิงไป ยักษ์เก้าไอ้ยักษ์หนึ่งดิ ยักษ์หนึ่งบี โอ้เครื่องบินมากันเรื่อยๆเลยครับ แต่ผมเอา ตัวกระสุน เอ พี มา ถ้าเป็น เอช อี ก็นัดเดียวร่วง มีคอแซ แล้วก็น่าจะเป็น พี สามสิบเก้า ฮิต โอเค เชอร์แมน ไม่โดน คอแซ เอาคิดจะเข้า เรียบร้อยฮะ แล้วก็ตรงนู้นอีกลำ ไล่ยิงเครื่องบินกันยาวๆเลย ฮิต โอเค เหลือปืนใหญ่อยู่สองนัด แล้วก็ เอ็ม จี สี่นัด โอ้โห เครื่องบินอีกละ ยิงไปสามลำแล้วนะ เหลือหนึ่งนัดครับ อืม ชน <laughs> ได้คิวด้วยนะ คือกระสุนหมดแล้ว คือถ้าผมเอา เอช อี มา มันไล่ยิงได้หมดละ แต่ไม่คิดว่าเครื่องบินจะเยอะขนาดนี้ จ้าเอ๋ แหลกสลาย โอเค หลบก่อนนะครับ รอบรรจุกระสุนใหม่ เชอร์แมน เชอร์แมน ปืนใหญ่ โอเค เชอร์แมนตรงนู้นพัง ชาวฟี่ หายครับ ยังมีอีกนะ จุดห้าศูนย์ มันยิงโดนถังน้ำมัน ตรงนู้นก็มี รีโหลดอยู่แป๊บหนึ่ง โอเค โดนหญ้าสะเก็ดเข้านี้ หลบก่อนครับ ถอยยาวเลย เครื่องบินมา โอ้ย ดีนะโดนบ้าน ด้านข้าง โอเค ทีสิบสี่ เชอร์แมนมาอีกแล้วครับ หลบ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  โอ้ thank you โอ้โห รัวๆ ตรงนู้นอีก เอ็ม หก โอ้ย ระเบิด <laughs> โอเค ที เอ็น ที เกือบเจ็ดกิโลฮะ อ่ะ เจอละ เชอร์แมน โอ้ nice bomb ไอ้ตรงนี้พัง แต่ยังมีชาฟี่อยู่นะครับ ไม่ละ เอ็ม สิบ หายไปอีกคัน มีชาฟี่อยู่หลังบ้านตรงเนี้ย ว้าว เครื่องบิน โอเค critical hit โอ้โห ระเบิดลง เน้นเน้น <laughs> ได้แท็ก สตุก มัน มันมีเกราะด้านข้าง โอเค ยังดีที่โดนเครื่องยนต์ สตุกเมื่อกี้มันติดเกราะด้านข้าง ถ้ามันไม่ติดเกราะด้านข้างน่าจะตาย สจวต อ่า โอเค สุดเล็ง เพื่อนบัง โอเค thanks ชาฟี่พังไป ตรงนู้นก็มี สตุก เรียบร้อย เอ่อ เค วี เหรอ ตรงนู้น เค วี เยอรมัน อ๋อ แพนเซอร์ reload โอเค แหลกสลาย ตรงนู้นก็มีนะฮะ เสียงรถ Yeah boy หายไปซะ สตุมอีมิล ว้าว reload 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 ยิงปืนเขา โอเคโหยเกือบ เกือบ reload ไม่เสร็จ อ้าว เครื่องบิน อ้าวโอ้ย gunner เราตาย โอ้ ไม่ โอเค ยังรอด รถเหลือสองคน วิ่งเข้ารักษาตรง A ครับ มี Panzer สี่ Run run โอเค thank you Panzer สี่แต่ยังไม่พังนะ แต่เครื่องยนต์น่าจะพัง <laughs> รักษา อ่ะ เรียบร้อย Panzer สี่ เอช ชาฟี่ยิงไป <laughs> โอเค ร้อยห้าสิบห้า สุดจริง
Attack the C point.
ถ้า mission เราเสียหาย ซ่อมกันครับ เอา gunner เพิ่งซ่อมรถเสร็จ ถูกยิง gunner ตายเลย ผูม่า bye bye โอเค เหรียญ one shot นะ ตรงนี้สองคันเหรอ โหลดนานเลยทีนี้รถเหลืออยู่สองคน เอ่อเหมือนตรงนี้จะมาเสริมนะ มีฝั่งศัตรูมาเสริมอีกหนึ่ง ต้องรีบวิ่งมาช่วยเพื่อนกัน เอา nice ยี่สิบเก้า เค ยิงเชอร์แมนไป เขาขึ้นมาตรงนี้แล้ว เพื่อนเราวิ่งอ้อมไปแล้วนะ ทันไหม โอเค เชอร์แมนร้อยห้า อ้าวชนะแล้วล่ะครับ สกอร์เรายึดทุกฐานเลย เรียบร้อยฮะ ขออนุญาตป้อนขนมปัง โอเค reload ครับ ที สามสิบสี่ อี ด้วยนะ ดีนะที่มันไม่ใช่แบบตัวเวอร์ชั่นติดแผ่นเกราะเสริมนะครับ อันนี้เป็น ที สามสิบสี่ อี ในสายวิจัยปกติ ถ้าเป็นตัวกิจกรรมนะครับ มันจะเป็นแผ่นเหล็กติดทั้งคันเลย มันจะกัน เอช อี ได้ค่อนข้างดี มุมยิงมียิงน้อย นี่นี่ที่ สามสิบสี่ อี ตรงนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าในสายวิจัยหรือตัวรถ แลนะ เสียงรถเริ่มชัดเจนขึ้นพอสมควร <laughs> ผมไม่รู้ว่าน่าจะเหม่อหรือมั้ง โอ้ เลยไม่ยิงผม มีเชอร์แมนมาด้วย ป้อมปืนหันช้า โอเค เกือบ วิ่งไปซ่อนก่อนครับ เชอร์แมนกำลังมา นั่นไง ที่สามสิบสี่อีกคัน ดักรอฮะ โอ้โห my god โดนเสา อ่า ตายแล้วจะ reload เสร็จ เนี่ย มันโดนเสาตรงเนี้ย <laughs> เสาไฟแบบ โอ้โห นี่ฮะ เสาไฟเน้นๆเลย พระเจ้า อ่า เรียบร้อย อืม เต่า น้องเต่าจะยิงตรงไหนดีเนี่ย ผมว่าจะยิงช่องปืนกลข้างบน ไม่โดน เดี๋ยวลองยิงใต้ท้องดูครับ <laughs> น้องไม่ไปไหนเลยโอเค thank you โอ้ ตรงนี้ก็มี ตรงนู้นก็มา เดี๋ยวรอด้านหน้าแล้วกันนะครับ ตัวใกล้ที่สุด โอ้ ตรงนู้นก็มี โอเค ข้างบน ยี่สิบมิลลิเมตรน่าจะได้อยู่มั้ง ว้าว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  ไอ้บ้าเอ้ย โอเค exit ด้านหน้าครับ โอเค หลบก่อน น้องเตา <laughs> หาย ด้านหลังบางๆโอเคด้านข้าง ถูกยิงไปแล้วนะ เป็น Panzer สี่ เอช อ๊บ Panzer สอง โอ้โห ดีนะ ได้ยินเสียงพอดี ไปยาวเลยจ้ะ โอเค อยากคิดเข้าฮิต อ่ะ thank you โอ้โห ด้านหลังก็มา สองคัน สามคันนะเพื่อนเราทิ้งระเบิดใส่ โอ้ my god <laughs> โอ้เยอะมาก เฮ้ย เอ็ม สาม ลี โอ้เชอร์แมน ไม่ใช่ เอ็ม สาม ลี ตายแล้วครับ โอ้สตุกก็มาอีก เรียบร้อย <laughs> เยอะมาก อืมกินเข้าฮิตไป อ่า ตายอีกละ เรียบร้อย ไม่ไหว เอา ยักษ์เก้าติด Air Target ไปแล้วยิงเครื่องบิน รู้สึกว่าเครื่องบินจะเยอะมากเลย ได้ Axis Panzer สอง ซี นะ โอเค ฮิต เรียบร้อย ด้านหลัง เอ้า เดี๋ยวนะ เอ๊ะ หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ เห็นเป็นเครื่องบินเลยนะ อะไรครับนี่ เครื่องบินหาย <laughs> เอ็ม สิบหก เอา เอช อี ได้อยู่ เรียบร้อย Critical hit เรียบร้อยฮะ ขออนุญาตยิงบนหลังคาหน่อย อ๋อ ได้ critical โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วกับรถขนมปังขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ความเร็วก็ drop ลงไปจากเมื่อก่อนพอสมควรนะครับ คือความเร็วเมื่อก่อนเนี่ยมัน มันอยู่ในระดับเดียวกันกับเนี่ย Lorraine สี่สิบ ที คือแบบ หกสิบ กิโลเมตร <laughs> เมื่อก่อน แต่ตอนนี้ก็ถูก nerf ลงมาพอสมควรนะครับ แล้วก็แต่ก็แลกมาด้วยกับทำให้ตัวรถมีมุมกดนะครับ คือเมื่อก่อนนี่คือมุมกดศูนย์องศานะครับ ไม่มีมุมกดเลย แล้วก็ เกราะของเขาจะหนาอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับในด้านหน้า แต่ตอนนี้ก็ถูกปรับลงมาให้เหลือเป็นแค่ สิบหกมิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ด้านหน้า สิบหก ด้านข้าง สิบหก แล้วก็ด้านท้าย สิบมิลลิเมตร ทั้งตัวรถทั้งบริเวณป้อมปืนนะครับผม แต่ก็แลกมาด้วยกับการเพิ่มมุมกดลบห้าแล้วก็เพิ่มมุมยกอ่าหกสิบเจ็ด องศานะครับ เมื่อก่อนประมาณ สี่สิบ องศาได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นแรงใจให้กันถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ